มาค่ะพี่น้อง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ล่าสุดสำหรับทางด้านบอสโจ ยมนิลนะคะ ถึงกับไม่ทนค่ะพี่น้อง ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ สำหรับบอสโจเพิ่นก็บอกว่าที่ต๊อกต็อก ถ้าผมโพสต์เกี่ยวกับหนังคายอ้อครั้งไหน บักนี่กะสิมาตลอด มึงกะสิดูถูกพี่น้องกูโพด พลังลบทุกโพสต์ กูละงึดอีหลี พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดบอสโจโพสต์แบบนี้ หมายถึงใคร เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังอีกทีหนึ่ง เพิ่นก็บอกว่าที่ต๊อกต็อกนะคะ ก็หมายถึงในแอปดำค่ะพี่น้อง เวลาที่บอสโจเพิ่นโพสต์เกี่ยวกับหนังคายอ้อยามใดนะคะ บักนี่นี่ก็สิมาตลอด มึงสิดูถูกพี่น้องกูโพด พลังลบทุกโพสต์ ตรูละงึดอีหลี พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะ ของทางด้านบอสโจ ยมนิล บอสโจบ่แม่นเพียงแค่โพสต์เท่านั้นค่ะพี่น้อง ได้มีการแคปเอาคอมเมนต์แบบนี้ให้เฮาได้เบิ่งกันนำ สำหรับคอมเมนต์ที่ว่านี่คือคอมเมนต์แบบใดนะคะ เป็นคอมเมนต์นะคะ เหมือนจะเป็น FC ที่แบบว่ามักป่วนนะคะ แต่ว่าสำหรับคนลักษณะแบบนี้เนี่ย เอิ้นว่า FC ได้อยู่ติเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เหมือนจะไม่ใช่ FC แต่เหมือนจะเป็นพวกแบบว่ามักปั่นมักป่วนจั่งซี้แหมคะพี่น้องนะคะ แล้วก็บอสโจยังบอกอีกนะคะว่า ไม่ว่าครั้งไหนก็ตามที่ผมโพสต์ถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บักอันนี้กะสิเข้ามาคอมเมนต์อยู่ตลอด พะนะพี่น้องนะคะ แอดมินก็สิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะคะว่าสำหรับบักนี่ที่บอสโจว่าให้นี่คือผู้ใด แต่ว่าแอดมินขออนุญาตเบลอหน้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้มีการเบลอชื่อไว้นะคะ ให้เบิ่งแค่คอมเมนต์ค่ะพี่น้อง สำหรับบุคคลที่บอสโจว่าให้ในตอนนี้นะคะ เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใด เป็นหยังบอสโจเพิ่นจั่งสูนได้คักขนาดนี้ค่ะพี่น้อง คันบ่หลายเทื่อนี่บอสโจเพิ่นก็บ่ขนาดนี้ดอก แม่นบ่ซั้น เอา นะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ใครที่ทำให้บอสโจถึงกับทนไม่ไหวนะคะ สำหรับผู้นี้เพิ่นก็คอมเมนต์นะคะว่า หนังได้ 50,000 ถือว่าสำเร็จ พะนะพี่น้อง แล้วมีคนหนึ่งก็ต้องมีคนสองตามมา อารมณ์ประมาณแบบว่า พอมีคนแรกเปิดแล้ว คนต่อไปก็จะตามมา ประมาณนี้แหมนะคะ ผู้นี้บอกว่าหนังได้ 50,000 ถือว่าสำเร็จ มีคนต่อไปเข้ามาคอมเมนต์ได้บัดทีนี้นะคะว่า จริงค่ะ พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด สายเสี้ยมวันเถาะนะคะ นี่ล่ะ บางคนบอกว่าสำหรับคนกลุ่มนี้จะทำงานเป็นกระบวนการ สิมีอยู่คนสองคนสามคนประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแบบเป็นกลุ่มจั่งซี้แหม อารมณ์ประมาณแบบว่าตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อที่สิแบบปั่น เพื่อที่สิป่วนนะคะ สำหรับคน คนอื่นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อย่างในตอนนี้สำหรับบอสโจ ยมนิลนะคะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดภาพยนตร์ เพิ่นกำลังแบบจะมีการฉายสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคนกลุ่มนี้เพิ่นก็แบบตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่สิแบบว่าปั่นป่วนสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อจั่งซี้แหมนะคะ สิเป็นหนังดังบ่ สิเป็นหนังแบบที่มีคนเบิ่งหลายบ่จั่งซี้แหม สำหรับคนกลุ่มนี้ก็ก่อตั้งกันขึ้นมาค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าคันหนังได้พอ 50,000 นี่ถือว่าสำเร็จ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอ้า ดูถูกกันเกินไปบ่ หมู่เจ้าว่า สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันตั้งความหวังไว้หลายคักค่ะพี่น้อง บางคนบอกว่า 500 ล้าน บางคนบอกว่า 1,000 ล้าน แต่ว่าสำหรับผู้นี้บอกว่า 50,000 ถือว่าสำเร็จพะนะพี่น้อง โอ้โห เรียกได้ว่าดูถูกกันเกินไปไหม แค่บอสโจลงทุนกับภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ก็หลายล้านแล้วนะคะ แต่คุณมาบอกว่ากำไรที่จะได้คือ 50,000 พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด ดูถูกกันเกินไปบ่ แล้วบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่บอสโจเพิ่นได้เฮ็ดก็ตาม แต่จากที่เฮาได้เบิ่งในทีเซอร์ จากที่เฮาได้เบิ่งเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ บอกเลยนะคะว่า คือจั่งบอสโจนี่เพิ่นเฮ็ดหนังมาหลายเรื่องแฮงค่ะพี่น้อง เป็นภาพยนตร์ที่บอสโจเพิ่นสิว่าจั่งใดล่ะ ถือว่าตั้งใจนะคะ ตั้งใจแล้วก็ลงทุนทุ่มเทนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็สิเป็นภาพยนตร์ของคนที่ติดตามหมอลำค่ะพี่น้อง คนที่แบบชอบติดตามหมอลำ คนที่แบบว่ามักเบิ่งหมอลำ แอดมินมองว่าอยากจะให้คุณไปเบิ่ง อยากจะแนะนำให้คุณได้ไปดูนะคะ กับคำว่าคายอ้อ คายอ้อคืออะไร เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ชัดค่ะพี่น้องถึงคำคำนี้ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เราได้ดู เราได้รู้อย่างแน่นอนสำหรับคำว่าคายอ้อว่าคืออะไรเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับบอสโจ ยมนิลก็ถึงกับบ่ทน ได้มีการออกมาโพสต์คักขนาดนี้ค่ะพี่น้องว่า มึงกะสิดูถูกพี่น้องกูเกินไป พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดบัดทีนี้ สำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคน มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สำหรับผู้นี้ก็บอกว่า แค่รอบเหมากะ 70 รอบแล้ว สิมา 50,000 หยัง พะนะพี่น้อง สำหรับผู้นี้ก็บอกว่า จองแล้วค่ะ หนังคายอ้อ พะนะพี่น้อง เอาบ่แม่น เสื้อคายอ้อนะคะ จองแล้วเสื้อคายอ้อนะคะ เป็นจั่งใด ผู้นี้ก็บอกว่า แค่จองรอบก็สำเร็จตั้งนานแล้วครับ มึงไปนอนนาติ พะนะพี่น้อง เอา คือว่าคักแท้ สำหรับผู้นี้ก็บอกว่า แสดงว่าสองคนนี้นี่ มีความอิจฉาเขาได้นี่ พะนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่า มันโรคจิตครับนะคะ ผู้นี้บอกว่าคายอ้อพันล้านนะคะ ผู้นี้บอกว่าเฉพาะแค่เหมาหนังล่วงหน้านี่คายอ้อก็หลายล้านแล้วครับ บ้านมันบ่มีเน็ตบ่ครับ พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ เป็นจั่งใด อยากจะเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับระบบบอสโจยมนิล บอกเลยนะคะว่าสำหรับบอสโจยมนิล ไม่ว่าจะเจอคอมเมนต์ลบๆ ไหนก็ตาม คันว่าแต่บอสโจได้มีการเอามาโพสต์เท่านั้นนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างบอสโจ พากันถล่มคอมเมนต์ แล้วบอสโจได้มีการแคปเอาหน้าโปรไฟล์ขนาดนี้นะคะ เชื่อว่าไปไหนไม่รอดอย่างแน่นอนนะคะ บ่แน่ตอนนี้อาจจะมีการปิดบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานี่ละ อยากจะเล่นกับระบบใครไม่เล่น มาเล่นกับระบบบอสโจยมนิล เจอเข้าไปเป็นจั่งใดนี่ หลายคนฟาดกลับแบบจุกๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายคนก็พากันบอกว่า ถ้าได้เกิน 50,000 สิเป็นจั่งใด คายอ้อนี่จัดเต็มอยู่แล้ว พะนะพี่น้อง เอานะคะ ยังไงก็เกิน 50,000 อยู่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ จั่งใดก็เกิน 50,000 อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นี่ เพิ่นก็ตั้งใจอยากสิปั่นนั่นล่ะ ก็อย่างที่เฮาได้รู้กันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันแม่นคนที่ติดตามบอสโจอีหลีจะรู้เลยนะคะว่ายังไงหนังคายอ้อก็เกิน 50,000 อยู่แล้ว อย่างต่ำ 1 ล้านนี่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ได้อย่างแน่นอนละไปค่ะพี่น้อง สำหรับ 1 ล้านนี่ได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับบุคคลนี้นี่ เพิ่นบ่มีเน็ตหรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่รู้คือกัน เพิ่นจั่งแบบได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า 50,000 นี่ก็ถือว่าสำเร็จพะนะพี่น้องนะคะ แต่ว่าหลายคนมองว่า มองในแง่ดี เพิ่นอาจจะเริ่มเติมคำว่าล้านก็ได้ อาจจะกลายเป็น 50,000 ล้านก็เป็นไปได้จั่งซี้แหม คันมองในอันแง่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบอสโจบอกว่า เวลาที่ผมโพสต์ยามใด บักอันนี้นี่ก็สิแบบมาคอมเมนต์ทางลบๆ ตลอดพะนะพี่น้อง เอาเป็นจั่งใดนะคะ ก็มารอเบิ่งกันนะคะ ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เราได้รู้อย่างแน่นอนนะคะว่าสิพอ 50,000 บ่เนาะพี่น้องเนาะ คันพอ 50,000 นี่บอกเลยนะคะว่าสำหรับบุคคลนี้ก็ถึงกับหน้าลาพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็คือว่าสวัสดีค่ะ